ตามกระแสหมอลำ กดติดตามนำแหน่เด้อ
สวัสดีค่ะแฟนคลับ FC หมอลำที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้สำหรับท่านใดที่ยังบ่ได้นอนเนาะพี่น้องแอดมินก็จะขอนำข่าวสารแจ้งเตือนสำหรับประเด็นเด็ดประเด็นสำคัญเนาะเฮียหน่อย ผู้บริหารวงอีสานนครศิลป์ บุกเยี่ยมเยือนซานเล้าบันเทิงศิลป์ที่มาทำการแสดงอยู่หมอชิต2เนาะพี่น้องในค่ำคืนนี้ ที่ขนคาราวาน มามอบความสุขให้กับแฟนคลับ FC ที่อาศัยอยู่โซนกรุงเทพมหานครได้รับชม งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานแรกเนาะพี่น้องสำหรับซานเล้าบันเทิงศิลป์ในการ ออนทัวร์กรุงเทพ ด้านหัวหน้าบูทจักรพันธ์รำเพลินเพิ่นกะ ได้เตรียมการมาอย่างดีเนาะพี่น้องเพื่อที่จะ เอาโชว์วัฒนธรรม มาฝากมาตอนพี่น้องแฟนคลับ โดยรับเชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษ คุณพรพิรดีเจ้าของเพลงแฟนเก่าสารคามหรือว่าหัวหน้าวงเพชรรำเพลิน งานนี้เนาะ ก็ได้รับการต้อนรับจากแฟนคลับ FC ชาวกรุงเทพและก็หมอชิตเป็นอย่างดี เพิ่นก็ทำการแสดงเป็นครั้งที่1 EP แรกเข้าไปบรรยากาศเนาะพี่น้องเฮียหน่อยพาบุกหลังเวทีแล้วก็เยี่ยมชมด้านหน้าเวทีแอดมินก็จะขออนุญาตนำคลิปบางช่วงบางส่วนมาให้พี่น้องทั้งบ้านได้ติดตามและก็รับชม สำหรับท่านใดที่อยากติดตามรับชมคลิปแบบเต็มๆเนาะสามารถเข้าไปเบิ่งได้ที่แฟนเพจของเฮียหน่อยแฟนเพจเป็นคลิปเต็มเนาะพี่น้องที่เป็นบรรยากาศการเยี่ยมชมให้กำลังใจทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์คุณบูทจักรพันธ์ และกะพี่น้องท่านใดที่อยู่ไกลอยู่ไกลเนาะอยากไปรับชมกะสามารถไปให้กำลังใจได้ติดตามได้ที่แฟนเพจซานเล้าบันเทิงศิลป์แอดมินก็จะขอหยิบยกมาให้พี่น้องได้รับชม ของวันนี้นะคะวันที่ 13 ที่หมอชิต 2 เข้าไปรับชมคลิปได้เลยค่ะ
มาลามฟอง ขอบคุณมากๆนะครับที่เปิดฉากให้ เพื่อนเปิดฉากให้เร็วเอามาหมอแค้นหมอแค้นหมอแค้นมาเอารางวัล โอ้
หมอแคนมาแลนหำเนี่ย
แม่นี่นี่ละเพื่อนย่านหำตนบ่ทอกันเนาะไปอีกอาจารย์เตยอีกเตยอีก อีกจักก่อนได้ไหม นั่นเห็นบ่ เพิ่นมัด จ้างให้เตยอีกว่าเป็นเพิ่นจ้างให้เตยลงดิมาเอามาเอาเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ทุกท่านที่มาในงานทุกท่านที่มาในงานหน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสหมู่เฮามาจากแดนไกลหมู่เฮามาจากแดนไกลแต่ว่าน้ำใจเราสาบ
กระทบสามบุรีรัมย์
ในมุมมอง ของคนทำเนาะ ไซส์นี้คือแบบ save เยอะมากเลยอะ save แดนเซอร์ save ต้นทุน <laughs> แต่เวลาดูจริงโอเคนะ ดีเลยอะ ว้าว เออ
ฝากให้หน่อยครับว่า เล่นที่ไหนบ้างตั้งแต่วันนี้
ครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับจักรพันธ์ลำเพื่อนครับหัวหน้าวงซาเหล่าบันเทิงศิลป์วันนี้เล่นอยู่ที่ หมอชิต2กทมครับ มาครั้งแรกเลยนะครับ ครับผม อันนี้เป็น
พรุ่งนี้เล่นที่ไหนครับพรุ่งนี้เล่นที่ไหนครับ
เอาพรุ่งนี้กลับเดินทางกลับครับ
อ๋อเดินทางกลับแล้วก็
ใช่แล้วก็อยู่ศรีสะเกษครับ
วันที่10 ศรีสะเกษครับอันนี้เพจเฮียหน่อยครับ
อ๋อครับผมสวัสดี แฟนเพจนะครับแฟนๆหมอลำ อีสานนครศิลป์ด้วยนะครับใครอยู่ใกล้แถวนี้ก็มาให้กำลังใจซานเล้าหน่อยเด้อครับกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่แล้ว ครั้งหน้ามีไลฟ์สดไหมครับ
เป็นกลุ่มปิดครับ
อ๋อกลุ่มปิดโอเคงั้นเราจะไปไม่ได้เยอะแล้วก็วันนี้มีรับเชิญใครบ้างครับ
ใช่ มี น้องป๋อมแปมจากรัตนศิลป์แล้วก็ แม่พรครับพร
เออเยอะมากเลยอ่ะ
พิรดีครับ
ต้องมาดูนะเนี่ย
มาเด้อมาเด้อครับ
หมอชิต 2 ครับโอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับนี่สวัสดีเฮียใช่ไหม สวัสดีค่ะ
ทั้งสวัสดีเฮียทั้งไหว้พระเลยครับ
อยู่เป็นมากอ่ะแดนเซอร์คุณนะ เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหผมตกใจ จริงๆพอหันไปอ้าวออกเขาไหว้พระ นี่ครับเรียกแขกเลยแล้ว
พี่น้องกรุงเทพเด้อมาให้กำลังใจซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับเด้อยังทันนะครับเพิ่ง3 ทุ่มนะครับ
ครับ จากทันแน่นอนครับ
ครับเป่าออกมาเด้อ ครับ
เพราะว่าเดินทางใกล้เดินทางง่ายรีบมาครับที่จอดรถ
ใช่ครับ
อยู่รอบๆเลยนะฮะสบายมากแล้วก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับมาครั้งแรก
ใช่ฟังเสียงรู้เลยว่าตื่นเต้นเพราะฉะนั้นมาให้กำลังใจน้องหน่อยนะครับวันนี้ทุกคนนะครับจะได้เป็นได้รับความรู้สึกดีๆในครั้งแรกเนาะ
ครับ
ประมาณนี้แล้วก็ขึ้นกี่โมงครับเนี่ย
ประมาณของพุธประมาณ4 ทุ่ม
4 ทุ่มสบายเมื่อกี้ก็บอกว่าโชว์ใหม่ขึ้น4 ทุ่มรู้แล้วก็เดี๋ยวเราไปรอดูเชียร์หน้าเวทีนะครับแล้วแม่พรมายังครับ
น่าจะมาถึงแล้วครับแต่ว่าแต่งตัวอยู่
มาถึงแล้วแต่งตัวอยู่ใช่ไหมครับโอเค โอเคครับรีบมานะครับทุกคนเดี๋ยวเฮียจะไปดูหน้าเวทีขออนุญาตไป เสิร์ฟหน้าเวทีสักหน่อยนะครับ ไม่ดูโชว์ไลฟ์บรรยากาศนิดหน่อยนะ ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวช่วยเรียกแขกเพิ่ม ครับ เฮงๆปังๆนะครับอย่าลืมทานผลไม้ด้วยนะฮะครับผมครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปเชียร์หน้ากันต่อนะครับทุกคน ขอไปรองเท้าก่อนครับ ว่า ตัวอะไร ฮะ เฮียเหรอ ปกติก็จะยืนที่เดิมครับแต่วันนี้อาจจะเดินดูก่อน มันใหญ่กันใช่ไหม
ครับในช่วงนี้ซีบาวซ่านเราบันเทิงศิลป์ฝากพี่ฝากน้องไว้สมีนะครับเดี๋ยวอีกจังน้อยหนึ่งพบกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครับของหมอลำมิติใหม่ซานเล้าบันเทิงศิลป์หมอลำเตยบ่เศร้าซานเล้าบันเทิงศิลป์รูปแบบการแสดงจะเป็นยังไงให้พี่น้องคอยติดตามครับช่วงนี้เชิญพบกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบจากซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับ
มาครับ ไปไหนก็เกิดสนุกจังเลยอ่ะ
ห้างหุ้นส่วนจำกัด SL Melody
ครับ
ร่วมกับเพียนทองออดิโอ
นี่โชว์ใหญ่มาแล้วครับ
โรงงานผลิตหมี่โคราชตราแม่ตุ้ย
ช่วงดาราพบปะ ช่วงดาราพบปะกับแฟนคลับ
ขอเสนอสุดยอดหมอลำเมืองเก่ากลอนทำนองขอนแก่น
ช่วงสสหาเสียง
หมอลำมิติใหม่ ซานเล้าบันเทิงศิลป์ พร้อมที่ทำการแสดงแล้วครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ มา ขอแอบดูก่อน ขอดูโชว์ครับทุกคน
ถ่ายโชว์ให้ดูไม่ได้นะเขามีไลฟ์สดครับ
คนเยอะครับ แต่ว่าเรา
ไลฟ์เยอะไม่ได้เพราะว่าออนไลน์ก็มีไลฟ์
ก็ ใช่ ว่า
เออสวยสวยสวย คนดูเยอะมาก นิดนึงก็ได้มั้ง
จัด ระวัง จะบอกว่า จริงๆผมว่าเว
หมอลำเมืองเกินร้อย
ทีไซส์เนี้ยผมว่ากำลังดีการทำโชว์
แรงใจครับ
ถ้าเอาจริงนะพูดเลย
นำเสนอผลงานการแสดงในคืนนี้ดีแท้ให้รับชม หวานหรือผมไปชมชื่นหรือโลกข้อพระวงแซวสาวหมอลำมาหอดแล้วบ่าวหมอลำมาหอดแล้วสิเชิญท่านในมวลยิ่งสาแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
สวยสวย บางประกงนะ ไม่ยกเลิก เฮ้ยชอบวันนี้ชอบวันนี้ ไลฟ์โชว์เขาไม่ได้นะครับ เพราะเป็นโชว์ใหญ่ครับ